เราปลูกนาที่ไหนครับ
ปลูกนาเจนจอแม่จันอ่ะ
จ้วย จ้วยไอ้หมายถึงปลูกฝั่งใดครับฝั่งทางเวียง
คือมายื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
ครับ
เรื่องราคาข้าวนาปรังตกต่ำ อยากให้รัฐบาล มีนโยบาย แก้ไขปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำตอนนี้ข้าวเจ้าก็ห้าบาทสิบตังค์ ข้าวเหนียวก็ประมาณแปดบาท แต่ถ้าออก สิ้นเดือน เมษายนเนี่ยน่าจะออกเยอะกว่านี้แล้วราคาอาจจะต่ำลงมา
อืม
ก็ยื่นหนังสือผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายไปถึง นายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งเรามา ในวันนี้เกษตรกรทั้งสิบแปดอำเภอ เป็นตัวแทนมายื่นหนังสือ แล้วก็ หลังจากที่เราได้ยื่นไปเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา ทางส่วนกลางได้มีคำตอบ อย่างไรทางท่านผู้ว่าก็ได้บอกกล่าวทางเกษตรกรทราบตอนนี้เราก็เห็นว่ามันเงียบไปก็มายื่นฉบับที่สอง
อืม
ฉบับที่สองต่อไปเพราะว่า
ราคานี่เราอยากได้เท่าไหร่ครับพ่อ
ราคาก็อย่างที่นำเรียนไปว่าข้าวเจ้าอยากได้ แปดพัน บาท ข้าวเหนียวราคา หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้ก็ยังห่างไกลกันอยู่ประมาณ สองพัน
ผลจากการยื่นวันที่แปดเนี่ยเรายังไม่ทราบผลใช่ไหมครับ
ยังยังไม่ทราบผลว่าส่วนกลางเขา ตอบมายังไงทาง กระทรวงพาณิชย์ก็ดีรับผิดชอบในส่วนนี้แล้วก็ทาง ทางสำนักนายก ทางการประชุมครม.มีมติบรรจุบรรจุวาระของประชุมของครม.หรือไม่แล้วก็มีการพิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นยังไง ครับก็อยากจะทราบวันนี้ก็ มารวมตัวกันแล้วก็มายื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่า นะครับ
เชียงรายเรามีเกษตรกรปลูกข้าวเยอะไหมครับพ่อ
ทั้งจังหวัดนี่น่าจะ สองแสนกว่าไร่
อืม
ถึงสี่แสนไร่
ครับ
นะครับ นาปลัง
อ๋อนี่แค่นาปังนะครับ
นาปลังแล้วก็นาปีนี้ก็ประมาณหกแสน หกแสนไร่
ครับ
ครับ
ถ้าว่าเรายื่นแล้วมันครั้งแรกก็ครั้งที่สองก็ไม่เป็นผลทำไงดีครับ
ก็อาจจะไปที่ ทำเนียบรัฐบาลไปยื่นต่อทาง ท่านนายกโดยตรง แต่ตอนนี้ขอผ่านไปตามขั้นตอนก็คือผ่านไปทางผู้ว่า ทางจังหวัดก็ทำหนังสือถึงทางสำนักนายก หรือว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ต่อไป ครับ ครับ เรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับเจ้าที่ที่จะรับเรื่อง อำเภอ นะครับมาจากหลายอำเภอเป็นตัวแทนมา ยื่นหนังสือต่อทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ท่านสนิทพงศ์นะครับก็ได้รับการแก้ไข เป็นที่น่าพอใจของเกษตรกร ที่ทำนานะครับเรื่องคนทั้ง ประเทศทั้ง
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาปลูกข้าวนาปีแล้วครับนาย ปลูกกันแล้วพฤศจิกาเกี่ยวข้าวนาปี พื้นที่จังหวัดเชียงรายเฉพาะนาปังสี่แสนเจ็ดหมื่นกว่าไร่ เข้าเกี่ยวเนี่ยครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดิน ระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงวันที่ยี่สิบเต็มพื้นที่ เข้าเอาไปขายใน แต่ผมมางงว่า เข้าถามลูกสีหรือลูกสีต่างๆเพื่อว่าเข้าขายก็ได้ ขายออกก็ได้ แต่ถามจังหวัดเชียงรายนะครับ โรงสีทุกทุกตีตาเข้า ตาเข้าต่างๆนะครับทุกตีเจ้าหมดครับเจ้าซื้อเข้าหมดเต็มพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย และวันหนึ่งครับลากไปกี่โพง นะครับกี่ตันต่อวัน นะครับแล้วเอาไปขายไหน แล้วบอกว่าเขาขายไม่ได้ พอหลวงบ้านเป็นเพิ่มอย่าง จะได้ไม่เสมามาเจอกันสนองปัญหาคือพี่น้องจะเจ้านาครับตาม โกงอย่างการน้ำเหลือครับ เขามาความถูกต้อง เอาพี่น้องมายืนมายืนเนี่ยเพิ่งก็เสียเวลาเพิ่นนะครับเนี่ยต้องไปหับจ้างวันละสองสามร้อยสามร้อยสี่ร้อย ถ้าเพิ่มหรือรอดเพิ่มมาแล้วครับเนี่ย
ทองคำได้ อาอุดร
อันนี้เป็นมติเนาะที่เขายื่นหนังสือนี่เนาะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ฐานะที่เปิ้น เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองของพี่น้องเชียงรายนะครับกส กรมส่งเสริมกรมการเข้า กรมชลประทานหมดเนี่ยเนาะ และสำคัญนี่คือกระทรวงพาณิชย์ นะครับวันนี้มาได้มาโจมตีภัยอย่างความนั้นว่าเอามาเพื่อ ขอความอนุเคราะห์ขอที่เขาตุ๊กเจ้านาเนี่ยครับ โทรหาปกำนันพงษ์เวียงชัยมาช่วยซื้อหกบาทสิ จากไข้กลายเป็นไข้หัวนะครับเหมือนปกำนันว่าเนี่ยห้าบาทปลายตายก็เดียว มันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับส่วนนี้พี่น้องเกษตรกรทุกอำเภอนะครับมามาขอพบปะขอบ้านขอเมือง แล้ววันนี้ยื่นหนังสือถึงผู้ว่านะครับ เขาจะขอให้ผู้ว่า เชียงรายอยู่กับเขาไปรอบพี่น้องรอบขอบคุณนะครับครับครับ นะครับครับ
ชาวบ้านผมมาผมผู้ใหญ่บ้านผมมาผมนะ กำนันทุกตำบลผมมู่ครับมกล้ามาครับ ราชสีห์คุณผู้พักดี แห่งแผ่นดินนะครับเนาะความบรรทุกคุณผมเรื่องว่าเป็นตัวแทน นายต้องไปวางหูนายอำเภอนะครับ มืออาจารย์ต้องมาครับ ห้ามนะครับนายเพราะเพราะเกี่ยวกับนายเลยนะครับอันนี้ผมเป็นตัวแทนผมไม่ได้เรื่องการเมืองครับผมไม่ได้ขอเสนอนายตัวแทน ถ้านายตัวแทนสื่ออะไรทางทางคมทางของ นี่ผมดีใจนะครับพี่น้องตบมือกับผู้ว่านะครับ
ครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้พบปะกับพี่น้อง
นะอันที่หนึ่งก็ ผลผลิตเราสูงมาก การ จำนวนผู้ปลูกข้าวนาปรัง มันสูงมากอันที่สองผลผลิตก็ดี อันที่สามคือกลไก กลไกราคาข้าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกลไกของระดับจังหวัด แต่เป็นกลไกของระดับประเทศนะมันมีกลไกที่กระทรวงพาณิชย์ จะต้องเอ่อ เรียกว่าผลักดัน ทีนี้ เอ่อ การช่วยเหลือการยกระดับราคาเนี่ยมันไม่สามารถทำโดยกลไกจังหวัดได้ นะครับผมก็ได้แต่เพียงว่าให้คนเชียงรายช่วยกินข้าวเชียงรายซึ่งมันอาจจะไม่ทำให้ราคา ขยับขึ้นได้ยังไงก็ตามครับความทุกข์ของพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะเกษตรกร พวกเราทุกคนตระหนักแล้วก็ได้คุยกันแล้วว่าเราจะมี มาตรการที่จะต้องรีบประสานงานไปที่ส่วนกลาง ท่านพาณิชย์จังหวัดก็ต้องประสานงานไปที่กรมการค้าภายใน นะส่วนในของรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการนโยบายข้าว ซึ่งผมตอบแทนไม่ได้พวกเราทุกคนตอบแทนไม่ได้ว่า กนข.กระทรวงพาณิชย์ จะเร่งช่วยเหลืออย่างไรกนข.คณะกรรมการนโยบายข้าวกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับก็พยายามที่จะช่วยเหลือในเรื่องกลไกการทำให้ราคาข้าวภายในประเทศ มันสูงขึ้นพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกนาปังทั้งประเทศเลยนะครับยังไงก็ตามพวกผม ตระหนักเรื่องนี้แล้วก็จะพยายาม ส่งต่อปัญหาของท่านไปในระดับส่วนกลาง ในระดับ
แข่งขันกันตอนนี้เหมือนกับว่าล็อกสเปกอะ ขอสมานะห้ามมา ถ้ามึงมามีเรื่องเนี่ยขอไปนะถ้าท่านว่าสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอ คนเดิมๆบอกว่าค้าเราจะมีที่ร้านรับซื้ออยู่หลายจุดเหมือนสมัยนั้นนะที่ที่ทำด้วยกัน
ท่านพาณิชย์จังหวัด
มันจะแข่งขันกัน
เป็นไปได้ไหมท่าน
เป็นไปได้ครับ
ครับข้อเสนอที่ที่เขาพูด
ให้พ่อค้าขึ้นราคากับพี่น้องชาวบ้านแค่กิโลละห้าสิบตังค์ก็ยังดีนะ ครับห้าสิบตังค์เราคิดเลยครับนะสิบไร่สิบไร่มันเป็นกี่กิโลแล้ว ชนะกันเลย
ร้อนวันนี้เดี๋ยวทางท่านผู้ว่าก็จะรับประเด็นไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะบันทึกส่งไปส่วนกลางเพราะว่าการที่เราจะเปิดจุดแบบนี้เราจะต้องขอโควต้า เพราะมันมีโควต้าอยู่ว่า การขอเปิดจุดเนี่ยมันหมดไปหรือยังและมันยังมีอยู่ไหมที่มติคปจเราไม่อนุมัติให้เปิดเนี่ยเนื่องจากว่าโรงสีในพื้นที่เราค่อนข้างเยอะระบบตลาดเราจะเสียหายนี้เราก็เลยมองว่า เเราใช้กระบวนการเรื่องของการกำกับดูแลการตรวจเครื่องชั่งแล้วก็การส่งเจ้าหน้าที่ไปกำกับดูแลในจุดรับซื้อที่ท่านคิดว่ามันมีปัญหาน่าจะเพียงพอ อ่ะก็ไม่เป็นมั่นใจแล้วเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่เรากำกับดูแลพร้อมตรวจสอบเครื่องชั่งตรงวัดไปให้ด้วยเลยเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ให้ชาวบ้านมั่นใจว่าซื้อขายได้ราคาที่เป็นธรรมแล้วก็ได้กิโลที่ถูกต้อง อย่างเงี้ยเราคิดว่า อ่ามาตรการแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้ว
คือเนื่องจากไม่มีการแข่งขันในหัวหน้าเพราะว่าอย่างเนี้ยเจ้านี้ช้าต่างจังหวัดมาอยู่นี่จุดสองจุดก็พอเข้าใจที่พื้นที่เยอะๆไม่ใช่เป็นทุกที่นะเพราะว่า
อ่าไม่เป็นไร
อย่างแม่จันอ่ะเอาลานข้าวว่างตรงไหนเนี่ยลานข้าวที่เอาตรงนี้
โอเค
เราจะดูแลพานอยู่ตรงไหน
โอเค
เราประสานมา
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้รับเรื่องไว้แล้วก็
หรือไงเบอร์ประสานไว้ถ้าหากว่าประสานแล้วมีโควต้ายังไงจะได้รีบบอกท่านไป
อันนี้อันนี้เป็นลูกค้าเก่าค่ะรู้รู้จักกันอยู่เมื่อก่อนท่านเป็นประธานสภาเกษตร
ไหออกมา อันนี้ผมมายืนนะครับ จะเป็นพิถนนครับนายครับ ผมมายืนนายนะครับหนังสือผมก็ดีใจนะครับ ดีใจครับขอพี่น้องตบมือกำลังใจนะครับว่าครับครับแล้วก็พาณิชย์ด้วยครับและหน่วยงานทางสอบนะครับทางรองผู้ว่าตัวเองนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่า ปีที่แล้วราคาดี ปีนี้ที่ประเทศอื่นข้าวมันดี